นะ เนี่ยเป็นพระบวชมาเนี่ยกินข้าวชาวบ้านเนี่ยมีความดีอะไรให้เขาบ้างหรือเปล่านี่ท่านท่านอบรมพระนะ
สวัสดีครับพี่น้องสุภูสวัสดิ์ครับมื้อนี้
อีกวัดหนึ่งว่าถ้าผมไม่พูดนะที่
ช่างไทบ้านพร้อมทีมงานครับ ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงานวัดครับผมงานวัดแลนครับที่วัดสะพานสูงครับ มื้อนี้ก็มาเสิร์ฟเมนูอาหารต่างๆครับเดียวในงานวัดครับ ซึ่งช่างไทบ้านก็สิพาชมบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศมาฝากมาตอนพี่น้องครับผม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแนวอยู่แนวกินครับ นะครับเริ่มจาก ลำวงนกกระทาครับโอ้โหสับปุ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 บแล้วครับพี่น้องกรอบกรอบเลยครับกรอบนอกนุ่มในครับเห็นแล้วก็น้ำลายไหลครับพี่น้อง เบิ่งกับตัวใหญ่ๆครับนี่นกกระทานะครับนกกระทาบ่แม่นไก่บ่แม่นเป็ดเด้อครับพี่น้อง นกกระทากับนกกระทาโอ้โหแม่ค้าสับปึ๊บปึ๊บเขียงสั่นเลยพี่น้องเบิ่งพิจารณาเอาครับอือหือ ตามต่อด้วยครับอือแนวหวานฉ่ำๆเลยครับ สายไหมครับสายไหมครับบรรจุครับบรรจุ กระปุกสีฟ้าสีเขียวสีน้ำเงินสีชมพูมีทุกสีครับเลือกสรรครับเด็กๆมักขนาดครับ สายไหมครับเป็นปุ๋ยฝ้ายโอ้ของแซ่บครับพี่น้อง ตามด้วยนี่กับเมนูสารพัดทอดครับทั้ง กบทั้งเขียดมีเมิดพี่น้องครับเบิ่งพาชมบรรยากาศครับงานวัดครับ งานวัดแลนที่วัดสะพานสูงครับวัดสะพานสูง ซึ่งสะพานนี้ก็ได้ก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ครับร้อยปีที่แล้วครับ ครบหนึ่งร้อยปีนะครับระลึกหลวงปู่เอี่ยมครับที่วัดสะพานสูงครับเกจิชื่อดังครับพี่น้อง
ก็ต้อง ก็ส่งใครก็ไปทำได้ แกงเยอะ
บรรยากาศก็คักขนาดครับพี่น้องคักอยู่ครับเมนูสารพัดเมนูครับเห็นละหิวเลยครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะครับโดยรอบของงานวัดครับวัดสะพานสูงครับทีมงานช่างไทบ้าน
รักของ ไม่ นี่ ก็เลยเอามาตอก เนาะ
พร้อมทีมงานครับได้นำบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ
ถ้าใครทำได้ดีจริงๆนะ เออดีจริงๆนะ อย่าไปอะไรมากกับโลกนี้ที่ผมต้องพูดพร่ำกันทุกคืน
เมนูต่อไปขอแนะนำครับโอ้โห ของโปรดของอร่อยของช่างไทบ้านครับแนวมักเลยครับพี่น้อง ไข่หมึกครับเน้นๆครับไข่หมึกใหญ่ๆครับอืมพร้อมเสิร์ฟครับบรรจุกล่องครับผม โอ้โหอยากกินอยากซิมก็ลองเบิ่งครับพี่น้องนี่โอ้จัดไปสามกล่องครับทีมงานครับคนละกล่อง สุดยอดนุ่มในเลยครับเด้งดึงๆเลยครับไข่หมึกไข่หมึก ตามด้วยของหวานครับ เบื้องกะทิครับผม พร้อมบรรจุครับพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องโอ้ เห็นบ่พี่น้อง หวานฉ่ำกันเลยทีเดียว สุดยอดเลยครับงานใหญ่ดีครับที่วัดสะพานสูงครับปีนี้ นักท่องเที่ยวครับ มาเยี่ยมมาชมมาร่วมงานโอ้ยคึกคักครับ ร้านอาหารเกือบเป็นพันร้านครับที่ช่างไทบ้านได้มาเบิ่งนะครับรวมถึงไส้กรอกอีสานครับพี่น้อง หอมห่วยๆอยู่กับใบกับข้าวเหนียว สุดยอดเลยพี่น้อง มา เบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศงานวัดนะครับนี่งานวัดสุดยอดเลยครับของเด็กน้อยมักกะมีครับพี่น้อง ครับ โอเค โอกาสหน้าทริปหน้าสิพาไปไสถ่าแดมเบิ่งเด้อครับเด้อ location ใหม่มื้อนี้ช่างไทบ้านก็ขอตัว ลาไปก่อนครับ กับภาพบรรยากาศงานวัดแลนครับไปแล้วครับ